สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรไม่รู้ รีวิวอะไรไม่รู้นะครับ
อ่ะแกะเลย
เนี่ย มานะดูก่อนโอเค ยังไม่เกี่ยว ขอเวลาสักแป๊บ ขอเวลาอีกไม่นาน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น ความสำเร็จ ต้องอยู่ในที่นั่น มาเว้นมาเว้นอุ้ย ดูไม่ออก เป๊ะ เฮ้ยเอาไม่ได้ เงี้ยว เฮ้ยเราไม่ยินน้ำหนึ่งเดี๋ยวถ้ามัน เรียนอีกแล้ว โอเค ลาก่อย
มาช่วยกันเลยเออ
ได้แล้ว โอเคดูข้างหน้ากันดูข้างหน้า นี่นะ
ชื่ออะไร
อะไรอ่ะ
ถามว่า
ออน
Oni
โอนี่
Flame
ซิง
เดี๋ยวเป็นเอามากล่องมาดูก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ขยับได้แล้วก็ มีชุดเกราะ ของยี่ห้อ Number 57 57มาดูด้านหน้า เป็นตัวเหมือนนินจาสีแดง อ่ะเปิด
ไหนอ่ะ วันหนึ่งต้องนี่
ยกขึ้นมาเลย
ใช่
คนละด้านมา
ไม่ต้องอะไร จังหวะนี้แหละเวลาเจออ่ะ ผมจะต้องได้
เอาของออกมาเลยมาเรียนดูว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ยมือ เล็กมากเลย
มืออันกระจิ๋วหลิว
โอ้
นี่อะไร
ไม่รู้
นี่ส่วนประกอบต่างๆก็
อาวุธมั้ง มี
มันเป็นพลาสติกนะ
ใช่นี่ มันเยอะเลย ขอเป็นชั้นเลย
สีดำกับสีใสๆแล้วก็สีแดง เดี๋ยวต้องมานั่งต่อกันว่าออกมาเป็นยังไง มีสีเหลืองด้วย สีเหลืองน่าจะเป็นดาวกระจายหรืออาวุธอะไรอย่างหนึ่ง
ไม่ดู ไม่ได้ดูเลยช่องเสียง
ให้ดูคร่าวๆว่าเป็นอย่างนี้
อันนี้เหมือนกันด้วยอันนี้ก็เหมือนกัน น่าจะเป็นส่วนประกอบ อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวต้องต่อก่อนถึงจะรู้
เข็มขัด อันนี้ฉากหลังนะอันนี้ฉากหลังมั้ง ที่ยืนอ่ะ
เออฉาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเยอะเนาะมันหมดเลยเนี่ยเหลืออีกอันหนึ่ง อันท้าย ไปคู่มือ
คู่มือว่าประกอบยังไงใช่ไหมเดี๋ยวมาลองดูดิ
มีอันดับที่หนึ่งด้วยหนึ่ง
ก็มีวิธีต่อให้อาจจะดูนะ
เฮ้ยเยอะนะ โอเค
วันนี้
ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูเอาวุธปิดดีกว่า เดี๋ยววาร์ปดีกว่า จากวาร์ปจริงๆ
มีวิธีต่อเป็นอย่างนี้ เขาแบ่งเป็นส่วนๆเลยนะหัวต่อไงขาต่อยังไงเนี่ย
ไม่ต่อ วาร์ปไม่ได้
ส่วนไม่น่าจะงงนะน่าจะไม่ยากเด็กๆน่าจะต่อได้อยู่ แล้วมีต่อฐานเนี่ยมีอาวุธมีฐาน แบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
กัน โอ้ เสร็จแล้ว นี่
นั่งดีลูก
ครับ ขยับได้เกือบหมดทุกส่วน หัวขยับได้นะครับ ขยับหมดแล้ว ขยับมือได้ก็ขยับได้เลย
เอามาดูหน่อย
อันนี้มันมีอยู่สามแบบแบบธรรมดาแบบใส่ชุดเกราะเบาและแบบใส่ชุดเกราะหนัก ใหญ่ด้วย
อันนี้คือเป็นตัวของหุ่นธรรมดา
โอ้ยลืมทำอาวุธเลย
อันนี้คือหุ่นธรรมดาขยับได้เกือบทุกส่วนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีชุดเกราะหนักชุดเกราะเบา
นี่ไงชุดเกราะเบา
เป็นไงต่อนี่เป็นไงบ้างประสบการณ์ต่อเนี่ย
ไม่ไหวเจ็บมือเลยเดี๋ยว
มาต่อไปต่อชุดเกราะหนักดีกว่านะ หรือต่อชุดเกราะเบาก่อนเอาไหนก่อน
หนักก่อนดีกว่า
อ่ะ
โอเค แต่เขาน่าจะเป็นไร อย่าลืมติดตามด้วยเอ้ยไม่ใช่ชัวร์ ขอว้าไปอีกแบบนึงนะขอว้า โอเคอันนี้คือแบบชุดเกราะเบานะครับ
เอามาดูใกล้ๆ
เป็นชุดเกราะใสมีชุดเกราะดำชุดกับชุดเกราะใส ครับ
อันนี้เป็นต่อแบบใส
เฮ้ย ขาขยับได้ไหมปะ
อืม แล้วลองให้ดูที่มีอะไรมั่งอาวุธ
อันนี้คือแบบดำอันนี้คือแบบใส มีสองแบบนะครับ
เอาให้ดูแบบใสกับแบบดำเทียบกัน
อันนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย
เนี่ยมีแบบทึบกับแบบใส มีสองเวอร์ชันแถมมานะ เราก็เลือกได้จะเอาอะไร
อันนี้คือแบบชุดกับแบบใสเหมือนกันนะ อันนี้จะไปเอาบทอีก
เอาให้ดูใกล้ๆหน่อย แบบใสกับแบบทึบอันนี้ก็อาวุธอีกอันหนึ่ง เป็นดาวกระจาย นี่ฐาน เนี่ยเขาบอกว่ามันต่อได้ทั้งสองด้านด้านนี้ก็ได้เอาสลับด้านหลังมันอันนี้มาอยู่ในฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ เหมือนไม่มีอาวุธอะไร
สามารถซื้อหลายๆชุดแล้วมาต่อกันได้นะมันมีต่อให้ว่าต่อมุมไปเรื่อยๆได้ ถ้าซื้อหลายๆตัว
แล้วก็วางต่อ
มาต่อไปทำอะไรดี
อะไร
ทำชุดก่อนหนัก เห็นไหม มาปิดมา
ว้าวว้าวว้าวเอามือเข้ามาเลย โอเคอันนี้คือแบบชุดเกาะเรานะครับ
ชุดก่อนหนัก
เกาะหนัก
เสร็จแล้วมาดูเนี่ย
เราจะใส่อะไรแทนก็ได้นะเปลี่ยนชุดเกาะอีกข้างหนึ่งไปอยู่อีกข้างหนึ่งก็ได้
เพราะว่าเขาให้เรามาสองชุดเขาให้แบบชุดใสกับชุดทึบเห็นไหมชุดทึบไม่ได้ใช้ เราเอาชุดทึบเนี่ยมาใส่เพิ่มตรงบางจุดก็ได้นะแบบอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ของชุดทึบอะเราก็มาใส่ข้างนี้ได้ ถ้าเราชอบนะ หรือจะเอาแบบนี้ของทึบมาใส่ฝั่งนี้ก็ได้เอานี้ถอดออกอะไรอย่างเงี้ยแต่งได้หมดเลยแล้วก็ตัวนี้มาใส่อาวุธแทนเพิ่มอะไรเงี้ย ได้หมดเลย แล้วแต่เราไอเดียเลยว่าจะทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้ก็ใส่อาวุธได้
ตรงนี้ก็ได้
เนี่ยเหมือนกับตัวนี้เอาอาวุธเนี่ยมาใส่ข้างๆนี้ก็ได้เห็นป่ะ แต่มันเหน็บข้างๆนี้ก็ได้อินดูเลย อย่างเงี้ยเหน็บอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เหน็บอาวุธได้ ได้หลายแบบเลย อ่ะอิน
ตัว
ชอบไหม ไม่ชอบตัวนี้เหรอ
ให้ประมาณ8 คะแนน อีก2คือมันต่อยาก เจ็บเลย แล้วเวลาใส่แล้วบางส่วนก็จะหลุดเอง เมื่อกี้ไอ้ที่เราอะ ส่วนข้างล่างเอวมั้ง หลุดเลย น่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วแบบ subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเอียง คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย